เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ทำเลสวยเลยทีเดียว ด้านหน้าติดถนนลาดยาง สามารถเปิดเป็นร้านค้าร้านขายของชำได้ อู่ซ่อมรถก็ได้ครับ พื้นที่กว้างขวางครับ หนึ่งงานกับอีก แปดสิบสี่ ตารางวา มีพื้นที่เหลือๆให้ปลูกต้นไม้ทำกิจกรรมต่างๆได้ครับ ทำโรงจอดรถห้องเก็บของเพิ่มได้ครับ มีพื้นที่เหลือๆ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง นสสี่จ ทำเลดีเดินทางสะดวกนะครับ เข้ามาจากถนนหลักไม่ไกล อยู่ในหมู่บ้านนะไม่เปลี่ยว แต่ก็ไม่แออัดนะครับ ปลูกแบบกระจายกระจายครับ มีพื้นที่เหลือรอบบ้าน น้ำไหลไฟสะดวกครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งงาน แปดสิบสี่ ตารางวา แปลงนี้อยู่อำเภอวังสะพุงครับ จังหวัดเลย ตามโฉนดนี่เลยนะครับ น้ำไฟพร้อมแล้วนะครับ มีพื้นที่เหลือครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ก็มีต้นไม้ต้นวัชพืชต้นอ้อยขึ้นเนี่ยนะครับ รีโนเวทอยู่อาศัยสวยเลยครับ ตัวที่ดินสูงกว่าถนนนิดหน่อย พื้นที่เหลืออีกกว้าง ท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหา จี พี เอส ไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รวมถึงเบอร์โทรผู้ขายด้วยอยู่ใต้คลิปเช่นกัน ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ